The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's endless cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
ลูกเป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันมาเมื่อประมาณต้นเดือนกุมภาพันธ์ 2548 โดยการแนะนำจากเพื่อนกัลยาณมิตรท่านหนึ่งเมื่อได้ไปปฏิบัติธรรมและก็ได้มาวัดพระธรรมกาย ลูกรู้สึกศรัทธามาก และตั้งแต่นั้นมาก็ตั้งใจสร้างบุญทุกๆบุญที่คุณครูไม่ใหญ่ชวน ในช่วงระหว่างที่ลูกเข้าวัดนี้ ลูกได้มีโอกาสพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับกัลยาณมิตรท่านอื่นๆแล้วก็ได้ฟังเรื่องราวที่น่าทึ่งเกี่ยวกับอานุภาพของบุญและหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ จึงคิดว่าน่าจะนำมากราบเรียนถามคุณครูไม่ใหญ่ประกอบกับเคสที่ลูกส่งมานี้ค่ะ ลูกขอนำเรื่องราวที่ลูกได้คุยกับน้องผู้ชายคนหนึ่งมาถ่ายทอด เป็นคำพูดของเขาดังนี้ค่ะ ผมเข้าวัดเมื่อปี 41 โดยกัลยาณมิตรที่เป็นเพื่อนกับน้าของผม เป็นผู้ชักชวนแกบังคับให้มา ตอนนั้นผมตกงานอยู่บ้านเฉยๆ ผมมาถึงวัดก็ตะลึงกับบรรยากาศที่สงบและสะอาด แต่ตอนนั้นผมคิดได้เพียงว่า วัดนี้ก็มีดีแค่คนเยอะและสะอาดเท่านั้นเองแหละ และผมก็ไม่ได้คิดอยากจะมาอีก แต่ที่ต่อมาผมก็ถูกลากมาวัดอีก โดยครั้งนี้น้าได้พาผมก็ไปกราบหลวงปู่ที่ห้องปัญญา น้าบอกว่าท่านศักดิ์สิทธิ์มาก ผมนึกอยากลองดีเลยนั่งลงตรงหน้ารูปหลวงปู่แล้วก็หลับตาอธิษฐานในใจว่า การมาในครั้งนี้เนี่ยนะ ผมน่ะไม่ได้มีความศรัทธาเลยแม้แต่นิดเดียว ผมมาเนี่ยเพราะถูกบังคับให้มา คือพูดความจริงให้ฟัง ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหลวงปู่เป็นใคร ได้ยินแต่ชื่อผ่านๆมา และผมก็ไม่เชื่อเรื่องปาฏิหาริย์อะไรทั้งสิ้น แต่หลวงปู่ศักดิ์สิทธิ์จริงกลับไปขอให้ผมถูกหวย ผมจะซื้อแค่10 บาทเท่านั้น ไม่ซื้อมากกว่านี้ แล้วว่าผมไม่ได้โลภ แต่ผมอยากจะรู้ เมื่อกลับมาถึงบ้านผมยังฝากบ้านข้างบ้านป้าข้างบ้านซื้อหวย เพราะป้าก็เป็นนักคณิตศาสตร์ ชอบเล่นหวยเหมือนกัน10 บาท นึกไม่ออกจะซื้อเลขอะไรดีก็เลยบอกไว้มั่วๆว่า55คุณครูกับสมาก็55นี่ก็55อีกแล้ว ตกเย็นเขาเอาเงินมาให้ บอกว่าผมถูกหวย ผมก็เริ่มงงนิดหน่อย และก็เริ่มเอะใจเล็กน้อย พอวันอาทิตย์ต่อมาผมก็ได้มาวัดกันนะอีก จึงไปกราบหลวงปู่อีกครั้ง แต่ผมก็บอกท่านในใจว่า แม้จะถูกหวยไปแล้วก็ตาม ถูกหวยไปแล้วก็ตาม ผมก็ยังไม่ศรัทธาอยู่ดี มันน่าดีดจริง เพราะผมคิดว่ามันเป็นเรื่องฟลุกมากกว่า เอางี้ถ้าหลวงปู่อยากผมเชื่ออีกครั้งก็ขอให้ผมได้งานทำภายใน7 วันนี้ ถ้าไม่ได้งานภายใน7 วันนี้ผมจะไม่มาเหยียบที่วัดนี้อีกเลย เพราะตกงาน เลยลำพึง ตลอดระยะเวลาภายใน6 วันต่อจากนั้น ผมก็ได้แต่คิดในใจว่าจะครบกำหนดแล้วนะครับหลวงปู่ ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย ห้ามลอกเลียนแบบนะจ๊ะเรื่องนี้ แต่ในใจก็มีอีกความคิดหนึ่งว่าผมไม่เคยออกไปหางานที่ไหนเลยแล้วมันจะไปได้งานได้ยังไง ไม่ออกหาด้วยผ่านไป6 วัน นี่ ถ้าไปสมัครแล้วสัมภาษณ์แล้ว หลวงปู่ยังพอจะช่วยได้ แต่นี่ คงเป็นไปไม่ได้แน่เพราะผมไม่ได้ออกไปไหนเลย ก็เลยคิดว่าคราวนี้ผมคงไม่ได้ไปวัดอีกแน่ๆผมก็แอบดีใจนิดหน่อย ผมจะได้ไม่ต้องมาวัด แต่ทีนี้มันไม่อย่างนั้นนะสิ พอถึงวันที่7นับจากที่ได้ไปกราบหลวงปู่นั่นเอง ผมตื่นนอนตอนเที่ยง มันก็สมควรตกงานอะไรอย่างเงี้ย มันไม่มีอะไรจะทำจึงรู้สึกเบื่อ และความเบื่อก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนไม่รู้ว่าจะทำอะไร จึงเดินเข้าไปในห้องนอนของน้า เห็นพระมหาสิริราชธาตุจึงนึกถึงเรื่องที่อธิษฐานไว้กับหลวงปู่ขึ้นมา เวลาในขณะนั้นประมาณบ่ายโมง ผมตื่นเที่ยง เดินไปรวมทั้งอธิษฐานไปกลับก็บ่ายโมง ผมก็เลยนำพระมหาสิริราชธาตุมากำไว้ในมือ แล้วก็นั่งหลับตาอธิษฐานว่า หลวงปู่ครับ นี่ก็วันที่7แล้ว ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะ สงสัยปาฏิหาริย์คงจะไม่มี และคงจะไม่ศักดิ์สิทธิ์เหมือนที่ใครๆก็พูดกัน ผมเริ่มหมดหวัง และตั้งใจจะไม่ไปที่วัดอีก เย็นวันนั้นเองมีเพื่อนหญิงของผมคนหนึ่ง มาหาที่บ้าน แล้วก็ต่อว่าผมใหญ่เลย ทำไมวันนี้ถึงรีบวางสายไปเสียก่อนล่ะ ยังตกลงเรื่องงานกันไม่ได้เลย และทำไมเธอไม่ยอมโทรกลับไปอีกนะ นี่ดีนะที่ผู้จัดการเข้าใจดี เขาให้เราเนี่ยแหละมาบอกเธอ แล้วให้ตามเธอไปทำงานได้เลยวันพรุ่งนี้ <laughs> ห้ามลอกเลียนแบบนี้ ผมเริ่มสับสน และงงมากๆจึงถามกลับไปว่าเกิดอะไรขึ้น เพื่อนก็เล่าว่า ผมโทรไปหานายเขา ซึ่งผมก็ไม่คุ้นเคยกับนายเขาเลย เคยเจอกันบ้างนิดหน่อย นายของเพื่อนเล่าให้เพื่อนฟังว่า ผมโทรไปคุยกับเขาเรื่องโน้นเรื่องนี้ จนถึงเรื่องงานซึ่งกำลังจะตกลงให้ผมไปเริ่มงานพรุ่งนี้เลย แต่ผมดันกลับวางสายไปซะก่อน ฟังเพื่อนเล่าอย่างนี้ผมก็ยิ่งงง จึงถามย้ำไปว่า นายของเพื่อนน่ะคุยกับผมว่าจริงเหรอ ถามอยู่หลายรอบจนเพื่อนเนี่ยรำคาญ ว่าเอ๊ะเธอได้พูดไม่รู้เรื่องไง จึงตอบกลับด้วยเสียงหนักแน่นปนรำคาญว่าเธอนี่เธอนั่นแหละ ก็ฉันยังนั่งฟังอยู่ด้วยเลยว่าเธอคุยกับนายฉัน เพื่อความแน่ใจผมยังถามอีกว่าเอาตกลง ฉันน่ะโทรไปตอนไหนเวลาเท่าไหร่ เพื่อนก็บอกว่าเวลาบ่ายโมงเศษๆไง ผมก็กลับมาคิดทบทวนแล้วถึงกับอึ้งกิมกี่ไปเลย เพราะเวลาบ่ายโมงคือเวลาที่ผมกำพระมหาสิริราชธาตุอยู่ในมือ แล้วก็ส่งใจไปถึงหลวงปู่อยู่นั่นเองเนี่ย แม้จะยังงงๆแต่ผมก็ยังมีสติที่จะบอกเพื่อนไปว่า ผมเนี่ยไม่ได้โทรไปหานายเพื่อนจริงๆไม่รู้จักเบอร์ที่ทำงานเขาด้วยซ้ำ และที่สำคัญผมไม่ได้สนิทสนมกับเจ้านายของเพื่อนมากพอที่จะไปโทรคุยกันได้เอาละสิแล้วใครโทรแล้วตอนนี้ เพื่อนหญิงของผมฟังแล้วก็รู้สึกชักจะมีน้ำโหขึ้นมา พอของยังนึกกับผมนี่กวนประสาท จึงรีบตัดบทว่าถ้าไม่ใช่เธอแล้วจะเป็นใครล่ะ เอางี้ไม่รู้ละพรุ่งนี้ไปเจอกันที่ทำงานกันแล้วกัน วันแล้วก็เดินจากไปโดยไม่ยอมร่ำลาเลย หงุดหงิดกลับไป ก็นี่แหละครับเรื่องราวมหัศจรรย์ที่เปลี่ยนชีวิตผม จากคนที่ไม่เคยศรัทธา ให้มาศรัทธาแบบหมดใจ ทุกวันนี้ผมมาวัดทุกวันอาทิตย์ แล้วก็เป็นอาสาสมัครช่วยงานพระศาสนาอยู่ที่กองรักษาบรรยากาศครับ เป็นเจ้าหน้าที่รักษาบรรยากาศ ลูกฟังเรื่องราวเหลือเชื่อแต่ก็เป็นความจริงนี้ด้วยความทึ่งสุดๆจนตั้งใจว่าถ้ามีโอกาสจะต้องเรียนถามครูไม่ใหญ่ให้ได้ ครูไม่ใหญ่ก็ตั้งใจว่าจะไม่ตอบ และวันนั้นก็มาเร็วเกินคาดเพราะมีเหตุที่ทำให้ลูกต้องส่งเคส เนื่องจากเตียงลูกได้เสียชีวิตเจ้าค่ะ เตียงลูกเป็นคนจีนเดินทางมาเมืองไทยเมื่อประมาณปี 2489 โดยเป็นลูกจ้างแถวสำเพ็งต่อมาก็ได้ออกไปตั้งรกรากอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี ได้แต่งงานกับคุณแม่แล้วก็เริ่มทำการค้าขายเอง เมื่อเตียมีลูกกับแม่ได้2 คนเตียก็แอบ ไปมี ภรรยาอีก1 คน คือหาคนมาช่วยงานแม่ คือพี่สาวของแม่เอง ตอนนั้นคุณแม่ก็ทุกข์ใจมาก แต่เห็นแก่ลูกๆจึงต้องยอมเตี่ย ต่อมาเตี่ยขยายกิจการโดยรับซื้อขายพืชไร่และก็เปิดโรงงานมันเส้น ฐานะครอบครัวดีขึ้น ก็ต้องหาคนมาช่วยเพิ่มขึ้น ในสุดเตี่ยก็แอบไปมีภรรยาใหม่ซึ่งเป็นคนงานอีก1 คน โดยหวังว่าเอาไว้ช่วยงานที่โรงงานมัน เตี่ยมีลูกคุณแม่6 คนมีลูกกับภรรยาคนที่2อีก3 คน ส่วนภรรยาคนที่3ไม่มีลูกด้วยกัน พวกเราทั้งหมดอาศัยอยู่ในบ้านเดียวกัน เตี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยศรัทธาในพระพุทธศาสนา จนที่ลูกเข้าวัดพระธรรมกายช่วงแรกๆเตี่ยก็ยังไม่เข้าใจ ต่อมาลูกได้ติดจานดาวธรรมให้เตี่ยดู เวลาลูกขับรถไปรับเตี่ยลูกก็จะเปิดเทปธรรมะบ้างเปิด case study บ้าง ทำให้เตี่ยได้ฟังไปโดยปริยาย มาดูว่าเตี่ยพอเปิดใจเรื่องพุทธศาสนาได้บ้างแล้วลูกจึงตัดสินใจบอกเตี่ยเรื่องการสร้างพระธรรมกายประจำตัวให้เตี่ย เตี่ยก็บอกว่าโอเค ดีแล้วจ้า หลังจากนั้นลูกจึงถือโอกาสชวนเตี่ยทำบุญ238วัดภาคใต้ และบุญอื่นๆซึ่งเตี่ยก็ร่วมอนุโมทนาบุญด้วย เตี่ยเริ่มป่วยด้วยโรคมะเร็งที่ปอดตั้งแต่ปี 2544 และก็ได้เข้ารับการรักษาเรื่อยมา ช่วงที่เตี่ยป่วยมีน้องคนหนึ่งซึ่งเป็นกัลยาณมิตรให้กับลูก เขาคอยวิ่งรถเข้าออกระหว่างโรงพยาบาลกับวัดพระธรรมกาย ไว้เตี่ยได้มีโอกาสสร้างบุญ โดยไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อยทั้งที่งานประจำของเขาก็หนักมาก แต่เขาก็มาทำ หน้าที่กัลยาณมิตร ก่อนเตี่ยเสียชีวิต2 คืนเตี่ยถามว่ามีงานอะไรกันเห็นพระเป็นพันๆองค์สีทอง อีกวันหนึ่งเตียบอกว่าฝันว่าจะจุดธูป3ดอกไหว้พระ พอดีตื่นขึ้นมาก่อนแล้วเตียก็คว้าหาธูปไม่เจอ ลูกบอกว่าเห็นพระก็ดีแล้วให้เตียสบายใจจะได้หายเร็วๆคืนก่อนวันเสียชีวิตน้องก็ได้เป็นกัลยาณมิตรให้ลูกได้เป็นธุระช่วยประสานงานนิมนต์พระมาที่โรงพยาบาล เพื่อให้เตียได้มีที่พึ่งในช่วงสุดท้ายของชีวิต เมื่อพระมาถึงเป็นช่วงที่เตียทุรนทุรายมากลูกน้ำตาแทบร่วง แต่ก็พยายามกล้ำกลืนน้ำตาไว้เพราะนึกถึงที่คุณครูแม่ใหญ่เคยสอนไว้ในโรงเรียนอนุบาลว่าอย่าร้องไห้ จากนั้นก็ชวนพี่ๆน้องๆพูดแต่เรื่องบุญที่เตียได้เคยสั่งสมมา นำผ้าไตรให้เตียอธิษฐานและถวายปัจจัยที่ลูกๆหลานๆรวมกันทำบุญ238วัดภาคใต้ กับของเตียที่ตั้งใจไว้แต่ยังไม่ได้ส่งไปที่วัด ปัจจัยซื้อที่ดินสร้าง ลานจอดรถปัจจัยบูชาธรรมพระอาจารย์ แล้วก็ปัจจัยอุทิศต่อชีวิตให้กับเตียให้เตียได้ถวายกับพระก่อนที่จะเสียชีวิต หลังจากนั้นลูกก็เรียกหมู่ญาติในครอบครัวทั้งหมดมารวมกันให้พระอาจารย์นำนั่งสมาธิ หลังจากนั่งกันเสร็จเรียบร้อยแล้วพยาบาลจากห้อง ICU ก็โทรมาเรียกให้ญาติไปดูใจเตียเป็นครั้งสุดท้าย แล้วเตียก็สิ้นชีวิตลงด้วยวัย 80 ปี ตัวลูกเองแม้ว่าจะเข้าวัดแค่1 ปีแต่ก็ทุ่มเทสร้างบุญอย่างเต็มที่ได้ทำบุญสร้างเสาแก้วพันปี 1S บุญสร้างเสาแก้ว300ต้นต้นละ100 บาท บุญสร้างพระทั้งทำเองและชวนหมู่ญาติได้12 องค์ค่ะ และทุกๆบุญหนึ่งครูไม่ใหญ่ชวน ปัจจุบันลูกอายุ44 ปีแต่งงานแล้วมีบุตรชาย1 คนแต่ลูกมีปัญหาในการประคับประคองชีวิตคู่ เพราะสามีดื่มเหล้าเที่ยวกลางคืนแล้วก็ไม่ชอบวัด อีกทั้งเมื่อไม่นานนี้ลูกไปตรวจสุขภาพก็เพิ่งพบปัญหาตับเสื่อมทั้งที่ เหล้าก็ไม่ได้ดื่มบุหรี่ก็ไม่สูบของหมักดองก็ไม่ค่อยจะได้รับประทานโดยคุณหมอก็ไม่ทราบสาเหตุว่าทำไมตับจึงเสื่อม คำถาม ที่เตียเห็นพระนับพันองค์และฝันว่าจะจุดธูป3 ดอกไหว้พระและตื่นขึ้นมาหาธูปไม่เจอนั้นเกิดจากอะไร หมายความว่าอย่างไรเป็นคตินิมิตของเตียหรือไม่คะ ก่อนเตียสิ้นชีวิตเตียรับรู้เรื่องบุญได้หรือไม่ใจหมองหรือใจใสคะ เตียตายแล้วไปไหนฝากบอกอะไรมาหรือเปล่า ลูกๆทำบุญอุทิศส่วนกุศลไม่ให้เตียได้รับหรือเปล่า บุญใดที่เตียต้องการมากที่สุดในตอนนี้คะเราจะสามารถติดต่อกับเตียได้อย่างไร วิบากกรรมใดทำให้ภรรยาของเตียทั้ง3 คนและลูกทุกคนของเตีย ต้องมาอยู่ร่วมบ้านเดียวกัน ทำไมภรรยาคนที่2และ3ไม่ค่อยจะลงรอยกัน และภรรยาคนที่3ไม่เป็นที่รักและไม่ได้รับการยกย่องเท่ากับคนอื่น เรื่องราวของน้องคนที่พบเหตุมหัศจรรย์เกี่ยวกับความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่วัดปากน้ำแท้จริงเป็นอย่างไรคะ ทำไมเขาจึงถูกหวยได้ ความคิดที่จะซื้อเลข55นั้นมาจากไหน เพราะบุญเก่าส่งผลหรือหลวงปู่ดลบันดาลคะ เสียงโทรศัพท์นั้นเป็นเสียงใครเกิดขึ้นได้อย่างไรทั้งที่เขาก็ไม่ได้โทรไป การท้าทายอานุภาพของหลวงปู่เช่นนี้แม้จะทำให้เกิดศรัทธาแต่จะเป็นการลบหลู่ท่านจนทำให้เกิดบาปหรือไม่ แต่เป็นบาปจะแก้ไขได้อย่างไรและน้องเขาเคย ร่วมสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไรคะ ลูกมีวิบากกรรมใดจึงเป็นโรคตับเสื่อมและลูกจะมีชีวิตยืนยาวเพียงพอที่จะสร้าง บุญกุศลถือศีลและเจริญภาวนาติดตามหมู่คณะไปจนถึงที่สุดแห่งธรรมหรือไม่คะ ตัวลูกสามีและบุตรชายเคยร่วมสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไร ครอบครัวลูกมีโอกาสเป็นครอบครัวธรรมกายหรือไม่ บุตรชายลูกเคยมีบุญบวชกับหมู่คณะมาหรือไม่และชาตินี้เขาจะมีโอกาสได้บวชอุทิศชีวิตให้กับพระพุทธศาสนาหรือไม่คะ น้องที่เป็นกัลยาณมิตรชักชวนให้ลูกมาสร้างบารมีเขามีความเกี่ยวข้องกับลูกในอดีตมาอย่างไร และเคยสร้างบารมีมากับหมู่คณะอย่างไรคะทำไมเขาจึงรักการทำหน้าที่และจะได้อานิสงส์จากการทำหน้าที่อย่างไรคะ วิบากกรรมใดทำให้น้องกัลยาณมิตรต้องเกิดอยู่ในครอบครัวที่มีความเห็นขัดแย้งกันอย่างมาก ทั้งในเรื่องการเมืองและศาสนาโดยเฉพาะเรื่องการเมือง ทางบ้านเขาก็ใจว่าการติดตามเรื่องการเมืองเป็นการช่วยชาติ น้องเขาจะต้องทำหน้าที่อย่างไรจึงจะสามารถเป็นกัลยาณมิตรให้กับตนเองและหมู่ญาติได้ดีคะ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปารัมปรากันจ้ะ ที่เตียเห็นองค์พระนับพันองค์และฝันว่าจะจุดธูป3 ดอกไหว้พระ แต่ตื่นขึ้นมาหาธูปไม่เจอนั้นเกิดจาก จิตที่เป็นกุศล เป็นกรรมนิมิตที่เป็นกุศลที่จะทำให้เตี่ยไปที่สว่างจ้า เป็นกรรมนิมิต ที่เป็นกุศลนะจ๊ะ เตี่ยตายแล้วด้วยใจที่ผ่องใสไปแบบหลับและตื่นขึ้นที่กลางวิมานทอง ของชั้นดาวดึงส์เฟส3ได้บุญที่ลูกให้ทำในช่วงสุดท้ายทุกอย่าง และก็แนะนำให้ทำตามหลักวิชา แม้ร่างกายจะทุกข์ทรมานด้วยโรคภัยไข้เจ็บแต่ก็ทำให้จิตให้ท่านผ่องใส แม้ว่าชีวิตที่ผ่านมาไม่ค่อยจะเข้าใจเรื่องบุญและก็ไม่ได้สั่งสมบุญมาก็ตาม แต่บุญที่ทำในช่วงสุดท้ายส่งผลก่อนให้ไปสุคติดังกล่าวจ้ะ แต่ก็ ไปอยู่ในช่วงนั้นนะ บุญนี่ส่งผลก่อนนะจ๊ะ ได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วท่านต้องการทุกบุญเลยจ้ะ เพราะท่านอยากจะอยู่บนนั้นนานๆ และมีสภาพที่ดีขึ้น เราจะติดต่อกับท่านได้ก็ต้องเข้าถึงธรรมกายแหละจ้า ภรรยาของเตี่ย3คนและลูกทุกคนต้องมาอยู่ร่วมบ้านเดียวกันเพราะ ในอดีตได้เกิดในสังคมที่มีความเชื่อ เรื่องการมีภรรยาหลายคนได้พร้อมกันในบ้านเดียวกัน กับทุกคนก็มีกรรม ส่วนตัว ที่เคยเป็นภรรยาที่มีสามีคนเดียวกัน แต่มันคนละชาติกันมั่งอะไรมั่ง หรือเคยเป็นสามี ที่มีภรรยาหลายคนในบ้านเดียวกัน ในช่วงที่เป็นผู้ชาย ตามทันไหมจ๊ะ แต่ตอนเป็นผู้หญิงก็ เป็นภรรยาที่มีสามีคนเดียวกัน ในช่วงเป็นผู้ชายก็มีภรรยาหลายคนในบ้านเดียวกัน เป็นผังติดตัวมาจ้ะ เกิดในสังคมประเภทนั้นด้วย และเคยมีวิบากกรรมอย่างนี้ด้วย ตามทันไหมจ๊ะ ภรรยาคนที่สองและสามของเตี่ยไม่ลงรอยกันเพราะปัจจุบันมีอัธยาศัยไม่ตรงกันและก็ไม่ค่อยจะยอมกัน แต่ก็ไม่ได้มีวิบากกรรมในอดีตร่วมกันจ้ะ แต่หากก็ยอมกันหน่อยมันก็ไม่มีปัญหา คือยอมชนะใจเขา แต่การดูเหมือนเราจะยอมแพ้นะ แค่ยอมยิ้ม ยอมหยุดยอมเย็นแค่นั้นเอง ยอมยืดหยุ่น ยินยอมอย่างนี้ ก็เรียกว่ายอมชนะ นะจ๊ะไม่ใช่เรียกว่ายอมแพ้ ก็เรียกว่ายอมชนะชนะอะไรชนะใจเขาสิ พอชนะใจเขาได้เรื่องอื่นก็เรื่องเล็กแล้ว ภรรยาคนที่สามไม่เป็นที่รักและไม่ได้รับการยกย่องจากคนอื่นเพราะ ในอดีตไม่ถวายทานด้วยความเคารพ เพราะฉะนั้นนี่เวลาเราจะถวายไทยธรรม ในวันคุ้มครองโลกนี้ต้องถวายด้วยความเคารพกันนะจ๊ะ เวลาทำทานก็ทำด้วยของที่ไม่ประณีต แต่22 เมษายนคุ้มครองโลกนี้ของประณีต และก็เธอขาดมุทิตาจิตเป็นคนทำความดี คือไม่มีความชื่นชมยินดี เมื่อคนอื่นก็ทำความดีหรือได้ประสบความสำเร็จอะไรต่างๆเหล่านั้น นี่แหละจ้ะมาส่งผลให้ไม่เป็นที่รัก และก็ไม่ได้รับการยกย่องเท่ากับคนอื่น เรื่องราวของน้องที่พบเหตุมหัศจรรย์เกี่ยวกับความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ วัดปากน้ำนั้น เพราะเคยมีสายบุญเก่าในอดีต ที่เคยทำกับพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำไว้ อีกทั้งเคยทำบุญเรื่องสลากพัด อาหารมาจับฉลากกันอย่างนั้น แล้วเคยอธิษฐานขอให้ได้ลาภลอยเป็นต้นจ้ะ หลายๆอย่างมารวมกันส่งผล เสียงโทรศัพท์นั้นก็เป็นทั้งบุญเก่าที่เคยทำมากับสายบุญของพระเดชพระคุณหลวงปู่ และอานุภาพแห่งบารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำด้วยจ้ะ บันดาลให้เกิด สิ่งที่เหลือเชื่อแต่ก็ เป็นความจริงเกิดขึ้นเหนือธรรมชาติเหนือกฎเกณฑ์ทั้งผอง การท้าทายเกี่ยวกับอานุภาพของพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำ แม้จะทำให้เกิดศรัทธา แต่จะเป็นการลบหลู่ท่านนั้นก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ ฟังอีกที การท้าทายเกี่ยวกับอานุภาพของพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำนั้น แม้จะทำให้เกิดศรัทธา แต่ก็จะเป็นการลบหลู่ท่าน เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ เพราะทำด้วยจิตที่ลบหลู่ ก็จะมีส่วนที่จะทำให้เกิดบาป กับตน วิบากนี้จะทำให้เกิดอุปสรรคในการมาสร้างบารมีกับพระเดชพระคุณหลวงปู่จ้ะ จะมีอุปสรรค เช่น จะมีผู้ที่ไม่มีศรัทธาเนี่ย ในพระเดชพระคุณหลวงปู่คอยห้ามปรามขัดขวางไม่ให้มาสร้างบารมีกับท่านจ้ะ นี่เห็นไหมจ๊ะ ได้จิตที่ลบหลู่ ไปท้าทายอย่างนั้น เพราะนั้นเนี่ยแม้มีสายบุญกันแต่ว่าจะมาสร้างลำบาก จะมีคนขัดคนขวาง ซึ่งก็จะทำให้ใจเราหมอง แล้วก็มาช้า การมาถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่ช้าแปลว่าขาดบารมีไปเยอะ มีอุปสรรคทำให้ใจหมองแปลว่าก่อนทำบุญใจหมอง บุญก็จะหกหกล้นล้น สมบัติก็จะเกิดกระพ้องกระแพ่งไม่ว่ารูปสมบัติทรัพย์สมบัติหรือคุณสมบัตินี่เห็นไหมจ๊ะ เพราะนั้นอย่าไปทำอย่างนั้น ให้ตั้งใจสร้างบารมีเต็มที่ในทุกบุญแล้วอธิษฐานจิตที่พ้นจากวิบากกรรมดังกล่าวที่ว่านี้แหละจ้า ลูกเป็นโรคตับเสื่อมเพราะกรรมในอดีตที่ลูกต้มฆ่าสัตว์ทำกับแกล้มสุราเป็นประจำ ตามคำสั่งของเจ้านายเศรษฐีที่เลี้ยงแขกเรือที่บ้านจ้า นี่ขนาดทำตามเจ้านายสั่งเนี่ย ก็ยังมีวิบาก ให้ลูกทำบุญทุกบุญทั้งทานศีลภาวนาปล่อยสัตว์ปล่อยปลา แล้วที่บุญกุศลนี้ไปให้ยังสัตว์ที่ลูกเคยไปบีบเบียนเขาเอาไว้ หนักก็จะเป็นเบาเบาก็จะหายแล้วก็จะอายุไม่สั้นจ้ะ แต่ลูกสามีและบุตรชายเคยร่วมสร้างบารมีกับหมู่คณะมาแบบกองเสบียง และมีโอกาสที่จะเป็นครอบครัวธรรมกายได้ แม้ตอนนี้ยังชักชวนสามีเข้าวัดไม่ได้ก็ตาม ก็ให้นึกถึงบุญแล้วก็ อธิษฐานจิต ทุกครั้ง ที่ทำบุญว่า ขอให้บุญนี้บันดาลให้เป็นครอบครัวธรรมกายขอให้ครอบครัวเราเป็นครอบครัวธรรมกาย ขอให้บุตรชายได้บวช ขอให้พ่อบ้านเทพบุตรนั้น มีกุศลศรัทธา เรื่องการสร้างบารมีอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะจ๊ะ บุตรชายของลูกเคยบวชช่วงสั้นมากับหมู่คณะจ้ะ น้องที่เป็นกัลยาณมิตรชักชวนให้ลูกมาสร้างบารมีมีความเกี่ยวข้องกับลูกมาโดยเป็นเพื่อนกัลยาณมิตรกัน ได้ชวนกันมาสร้างบารมีกับหมู่คณะ น้องคนนี้ก็เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมา โดยพุทธันดรที่ผ่านมาได้เป็นกุลบุตร น้องคนนี้นะจ๊ะ ตอนแรกๆก็มีความคิดว่าจะบวช คิดว่าจะบวชจะบวชจะบวชแต่เผลอไปเบียดก่อน ไปมีครอบครัวซะก่อน ไปเจอดาริ่งก่อนเลยลืมไปเลย ลืม นี่ อ้วกก็เลยลืมไปเนี่ยพอเจออีแล้วอ้วกก็ลืม <laughs> อีกทั้งมีกรรมเจ้าชู้ในอดีตมันส่งผลด้วย จึงทำให้มาเป็นผู้หญิงนี่จากกุลบุตรมาเป็นผู้หญิง ที่รักในหน้าที่นี้ก็เพราะเมื่อไม่ได้บวชดังที่ได้ตั้งใจในชาตินั้น ก็เลยมาเป็นกองเสบียงสนับสนุนดีกว่า แต่ก็ได้บวชช่วงสั้นในภายหลัง การทำหน้าที่นี้ก็จะทำให้ภพชาติต่อไปก็จะได้อยู่ในหมู่กัลยาณมิตร มีพรรคพวกเพื่อนพ้องบริวารที่ดีมากมายแล้วก็จะได้สมบัติทั้งสามคือ รูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติและบรรลุธรรมเป็นต้นจ้า น้องกัลยาณมิตรต้องเกิดในครอบครัวที่มีความเห็นขัดแย้งกันมากทั้งเรื่องการเมืองและศาสนา โดยเฉพาะการเมือง เพราะในอดีตก่อนพุทธันดรที่ผ่านมาได้เกิดเป็นผู้ชาย และก่อนมาเจอหมู่คณะก็ไม่เคยเข้าใจ ได้ห้ามปรามผู้ที่จะมาศึกษาธรรมะกับหมู่คณะ กับการเถียงกับผู้ที่มีความเห็นไม่ตรงกับตัวเองอย่างรุนแรง กับชาติหลังๆก็ไม่ได้อธิษฐานว่าขอให้ได้เกิดในครอบครัวธรรมกายที่เป็นสัมมาทิฏฐิ ก็เลยพลัดไปเกิดในครอบครัวดังกล่าวเลยจ้ะ จะทำหน้าที่นี้ในตอนนี้ก็ทำได้แค่ทำบุญทุกบุญและอธิษฐานจิต ให้เป็นครอบครัวธรรมกายดังนี้ให้บ่อยๆ เมื่อบุญส่งผลก็จะค่อยๆดีขึ้น คือเขาก็จะใช้หูเป็นใช้ตาเป็น ว่าควรจะเอาหูไปฟังเรื่องราวดีๆเอาตาดูเรื่องดีๆ เรื่องอะไรที่จะนำมาความร้อนอกร้อนใจก็จะได้เลิก พอเข้าใจเปิดจึงค่อยไปทำหน้าที่กัลยาณมิตรนะจ๊ะ ชาตินี้มาเจอกันแล้วตั้งใจสร้างบารมีเต็มที่ในทุกบุญและอธิษฐานจิตตามติดไปด้วยสิบุรีวงบุญวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์จะได้พลัดกันเลยจ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.